จะมาแกล้งน้องกันด้วยแกล้งบอกรักน้องกันด้วยมันกินอะไรมันให้กินอะไรแล้วก็บอกรักนะเองรักนะเองรักนะเองรักนะ
เลอะปาก
รักนะรักนะ
มึงจะบอกอะไรนักหนาเนี่ย
รักนะ
โอ้โห
รักนะ
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
อ่ะขับรถอยู่ไงขับรถอยู่
ขับรถ
เออ ก่อนที่จะมาชมคลิปผมอย่าลืมอายุสิบแปดปีขึ้นไปหรือไม่ยังไม่ถึงสิบแปดปีให้ผู้ปกครองมาแนะนำสวัสดีครับผมแบงค์เล็กตัวน้อยแล้วก็สวัสดีพวกที่อยากน้ำต้มด้วยนะครับต้มแล้วก็อย่าลืมชวนผมด้วยนะครับอ่ะวันนี้พี่จะมาแกล้งน้องกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับพี่ก็มีน้ำท่อมดีๆมาแนะนำนะครับ จะมาแกล้งน้องกันด้วยแกล้งบอกรักน้องกันด้วยมันกินอะไรมันให้กินอะไรแล้วก็บอกรักนะเองรักนะเองรักนะเองเด็กหญิงปุญญวีเสวตเจริญรัตน์เอ้ย
ยิ้มเหี้ยอะไร
<laughs> ฮะแกล้งมันอะไรแกล้งมันอะไรดิ
เหี้ยอะไรแกแกล้งอีกแล้วไอ้แก้วอ่ะ
เออแกล้งอะไรมันดิ
น้องน้องคิดถึงมึงบ้างนะมีคนคิดถึงมึงไหมฮะหายไปหลายวัน
ไม่รู้อะน้องๆคิดถึงพี่แบงค์เล็กไหมถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์ได้นะครับ
นี่มึงจะจ้างอะไรเนี่ยได้จะแกล้งอะไรมัน
รักนะเอง
คือไม่พูดที่อะไรคือมันทำที่อะไรให้มึงก็
รักนะ
เอง
รักนะเอง
คอนเทนต์ที่อะไร เดี๋ยวแม่งก็ด่าอีกเออแต่ว่าลองดูก็ดีเหมือนกันนะเราไม่ค่อยได้แกล้งเลยนะ
เออ ใช่
ก็มึงตั้งกล้องไว้บ้างยัง
ฮะ
ตั้งกล้องไว้บ้างยัง
ตั้งแล้ว
กี่จุดสองอ่ะ
สองจุดพอละ
โหหลายหลายหลาย
ถ้าสามจุดสี่จุดอะมันมันเวอร์ไอ้เหี้ย
เอาสองจุดพอแล้วไง
เออ
โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั้นบอกเอาสิบจุดไปเลย
ตลกแดก
แล้วรูปข้างหลังนี่คือรูปนี่คือเฟซหรือเปล่าหรือว่าถ่ายจริงๆอันนะ
ใช่จริง
เดี๋ยวจริงไง
ใช่
ไอ้ที่ไหนจำได้ป่ะ
ฮะจำได้
ถ่ายที่ไหน
ตอนหวัน
เย้ครั้งแรกแล้วที่ไปพายกันไปด้วยนะ
yes
แล้วนี่ไปซื้ออะไรซื้ออะไรกินกันบ้างจ้าเนี่ย
เออไปไหนรู้เซเว่นปิดแล้ว
ไป กำลังกลับมั้งไปเซเว่นอ่ะ
เซเว่นปิดแล้วพอ
ก็มันก็คงกำลังกลับนั่นแหละเออเดี๋ยวรอมันมาแล้วกันบอกน้องๆด้วยรอมันมาถึงจะได้เห็น
รอนะก่อนน้องกัน
มึงบอกใครอ่ะ
รอมาก่อน รอก่อน
ต้องรอน้องการมาก่อน
เออ
เด็กหญิงคุณยวี
เซเว่นเจริญรัตน์
รอเด็กหญิงปุญญวีกลับมาจากเซเว่นก่อน
ใช่
แต่ปิดพอดีอะเซเว่นมอมไปที่ก็จะสี่สี่ทุ่มกว่าแล้ว
อืม
คงกลับมาแล้ว
โอเค let's go โหนี่แต่งหน้าจัดเลยเนาะเราอ่ะ
เราไปเจอเว่นเนาะก็ไม่เจอผู้ชายเนาะ โอ้โหแต่งหน้าจัดอะไรตัวเราก็ทาปกติทุกวันน่ะ
ลองกินดิ
โอ้ยเนาะ อุ้ยเลอะปากด้วยอ่ะ
รักนะ
เลอะปาก
รักนะ รักนะ
เออ เราก็รัก ตอนนั้นกูชวนไปด้วยก็ไม่ไปแล้วทีนี้มันจะมากินเป็นอาอะไรเนี่ย
เกินไป กลัวโควิด
อ๋อก็เนี่ยเอาเอาออกทำไมล่ะ
บอกแล้ว มันออกเองอ่ะ
เอาเองอะไรมันติดปากแล้วตัวเอาออกให้มันน่ะ
รักนะ
น่ารำคาญ
รักนะ
นี่กินไหม
รักนะ รักนะ
กินไหม
รักนะ
โอเคไม่กินเนาะ
กิน กิน
อ้าว
เดี๋ยว รัก
เขาชวนตัวไปไหนตัวก็ไม่ค่อยอยากจะไปแต่ตัว
ขี้เกียจไป
ขี้เกียจอะไรล่ะแล้วทีนี้ก็จะมากินด้วย
อ๋อขี้เกียจไปก็อยากกินด้วยไง
ทำตัว ต้องพูดอะไร น้อกินกับแม่บ้านอะน้อ
รักนะ
บรรยากาศตอนนี้มันเงียบไปแล้วทำอะไรกันวะ
กิน
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยหัว
เฮ้ย นี่แล้วเราก็มีช็อกเอาเหรอเอาอะไรวะ
อะไรวะ เฮ้ยนี่ของกู
อะไรเราซื้อมาตัวอะไร
ไม่ไปเซเว่นนานจังวะ
เอาหาผัวเนาะ
ครับผม โอ้โห หิวน่าดูเนาะ
โอ้เมื่อกี้มากินเว้ยเลอะปากเตะเขาเลย ไอ้เหี้ย
หิวเนาะ
อ้าวหิวเนาะ อุ้ย
โบโน่หนูป้อนนะครับ
โป๊เปิดให้เราหน่อยดิ
ให้แบงค์เปิดให้
ตัวเปิดให้หน่อย
รักนะ
อะไรนะ
รักนะ
ประสาทแดกก็เลยไอ้เหี้ย
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
รักนะ
ไอ้เหี้ยนี่เป็นเป็นบ้าไอ้สัส
รักนะ
อืมรักเหมือนกันพอละมึงไม่ต้องบอกอะไรกูแล้วโบโน่กินอ่ะโอ้
พอแล้ว อืม
อืม ตัว เราหิวข้าวแล้วเนี่ย
รักนะ
เออ เฮ้ย อะไรวะน่าดู
นอนรักนะ
มึงจะบอกอะไรนักหนาเนี่ย
รักนะ
บอกอะไรนักหนา
รักนะ
ตัว
รักนะ
ตัวจะบอกอะไรนักหนาเรารู้แล้วเป็นอะไรเนี่ยมีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่าหรือว่ามีคนอื่น
รักนะ
ติ๊กต็อกใหม่เราอะเราติดตามเธอแค่คนเดียวเธอติดตามตั้งสามร้อยกว่าคนอะ
รักนะ
รักที่เหลือมึงรักทำไมมึงรัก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 กูเหรอ
รักนะรักนะ
โบโน่ ถอยเอาไปก่อนลูก
รักนะ
รักอะไรนักหนา
โอ้โห
รักอะไรนักหนาโดนคอเหรอ
นี่นะ
โดนคอเปิดนะ รักเอออะไรอะไรอะไรนะ อ้าโอ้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  จุกไปยันไส้ใน แอะ
ไหนมันกองมากัน
แม่ตก
เนี่ย
เอื้อเอื้อ
เอาละ
เฮ้ยเห่าทำไมฮะ โอ้ยเราไม่อยากเล่นกับตัวแล้วบอกรักบ้าบอทั้งวันน่ารำคาญอ่ะ
รักนะรักนะ
โอ้ย เราอุตส่าห์หนีตัวเข้ามาในห้องแล้วตัวยังมาอะไรเนี่ย
รักนะ
ไปไกลๆไปไปบอกให้ไปไกลๆโอ้โหเราหิวข้าวอยู่ตัวเนี่ย
รักนะ
ไปไกลๆ
รักนะ
แบงค์เฮ้ยจับตูดเราทำไมหนึ่ง
สอง
จะเลิกพูดจะเลิกแย่ไหม
รักนะ
โอ้ยเรารู้แล้ว
รักนะ
รำคาญ
รักนะน้องกันคุณยวีสเวติเลิศรัตน์เอ้ย
มีอะไรเด็กชายเนตรอาจเสียงรำเอ้ย
รักนะ
บอกอะไรนะฮะ
รักนะคุณยวี
โอเค
รักนะ
โอเคแบงค์
รักนะคุณยวี
โอเคเนตรอาจเสียงรำรอแป๊บนะเนตร
รักนะคุณยวี
ไม่ใช่จ้า
รักนะปุญญวี
อีกนี่ตัวจ้า
รักนะรักนะรักรักปุญญวีมากๆเลยรักนะ
จะรักอะไรนั่นหนากูรู้เลยว่ามึงมีพิรุธอะไรมีคนอื่นใช่ไหมบอกมา
ใช่
โอเค มึงจับเหรอ ฮะ ฮะสันดานมึงอะไม่ใช่สันดานคนหรอกมึงมึงคือสันดานหมา
รักนะปุญญวี
กูบอกบอกให้พอไปพักหน่อย
รักนะ รักนะปุญญวี
จะเลิกพูดไหม
รักนะ
จะเลิกพูดไหม
รักนะ
จะเลิกพูดไหม
รักนะ
ตัวมีคนอื่นอะไม่ต้องทำตัวผิดสังเกตวะรำคาญเราอยู่เข้าตัวอย่ามาแกล้งดิ
รักนะ
ยัง
รักนะ
กูแทง จะเลิกพูดไหม
เลิกไหม
เออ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 
ยอมยัง
ไอแบงค์
รักก่อนยอมยัง
โอ๊ยตัวแล้วจะจะแกล้งเราทำไมเรา
บอกก่อนยอมยัง
แอะ ทฤษฎีการต่อสู้ของข้าข้าเรียนมาจากวัดประถมซ้ำจัง
รักนะ
รักนะเหรอ เว้ย อ้า อ้า อ้า
รักนะ
อ้า เฮ้ย เฮ้ย ข้ามีกล่องข้างบ้าน
นี่แน่
โอ้ยใครกดอะไรหนาวะ
ไม่มีคนกด
ยิงหมอจับบัวเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 แทงอ่ะ
รักนะ
ออกไป
รักนะ
เรารำคาญ เอ็งไหนเนี่ยมีคนอื่นก็บอกไปเลยเหนื่อยแล้วไม่อยากเล่นกับมึงละ เออ ไปไกลไป
มาหนูนะ
ทั้งคู่ไปไกลกูไป
มาหนู มาหนูนะ มาหนูนะ มาหนู มาหนูครับมาหนู
เออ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 
รักนะ
โอ้ยตัว
รักนะ
เราดูสบายอยู่
รักนะ
โอ้โหไอสัตว์
รักนะ
มึงทะลึ่งละ
รักนะ
อย่าทะลึ่งจะจับทำไมเนี่ย
รักนะ
แบงค์จับเพื่อ
รักนะ
โอ้ย
รักน้องกันมากๆเลยนะ
มีคนอื่นไหม
รัก
ไป โอเคมีคนอื่นใช่ไหม
รักนะ
มีคนอื่นใช่ไหมพูดอย่างเงี้ย หึ หึ หึมึงขึ้นมามึงขึ้นมา โอ้ยเอาอะไร
โอเคจบคลิปดีกว่าเว้ย
จบคลิปอะไร
จบคลิปดีกว่า
มึงถอยก็เหรอ
เราตั้งกล้องไว้ครับ
ตรงไหน
เราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับ ตรงโต๊ะคอมครับ
อืม
เราตั้งเราตั้งกล้องไว้ตรงโต๊ะคอมนะครับ
อย่าตอแหลๆมึงมีคนอื่น
จริงๆเราตั้งกล้องไว้ตรงโต๊ะคอมนะครับโอเคโอเคน้องๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แกล้งกูเหรอแกล้งกูเหรอ
ถ้าใครชอบ
ตัวเราระวังอย่าเสีย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แกล้งอะไรนักหนา
กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องแบงค์เล็กตัวน้อยแล้วก็ TikTok แบงค์เล็กตัวน้อย ไอ จี แบงค์เล็กตัวน้อย
เฮ้ยน่าเกลียด
Facebook แบงค์เล็กตัวน้อยนะครับแล้วก็น้องกันปุญญวีเสวตเจริญรัตน์
โอ้ย
โอเคไปแล้วค่ะไม่ต้องบอกไปแล้วค่ะอืมอืมน้องออกไปแล้ว